ข้อมูลรายได้อะไรของเราบ้างนะครับที่โชว์ในเว็บสรรพากร ใครที่ยังไม่รู้นะครับกดเซฟคลิปนี้ได้เลยนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรเนี่ยสามารถเข้าไปเช็ครายได้ของตัวเราเองได้แล้วนะ แต่ว่าข้อมูลที่โชว์ในเว็บสรรพากรนะครับจะมีเพียงแค่1นะครับงานที่เราทำกับบริษัทต่างๆ เช่น มนุษย์เงินเดือนนะครับหรือว่าฟรีแลนซ์ที่รับจ้างกับบริษัท แล้วมีการโดนหักภาษีณที่จ่าย2นะครับข้อมูลในส่วนของค่าลดหย่อนนะครับเช่นพวกประกันชีวิตนะครับประกันสุขภาพนะครับหรือว่าในส่วนของการลงทุน การออมนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยบ้าน และ3นะครับข้อมูลการลงทุนในประเทศไทย เช่นพวกกำไรจากหุ้นนะครับหรือว่าปันผลนะครับหรือว่าพวกกองทุนรวม ส่วนข้อมูลรายได้อื่นๆนะครับเช่นพวกค่านายหน้านะครับอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าขายของออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับจะยังไม่มีโชว์ในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะ ถ้าเรามีรายได้นะครับแล้วรายได้ของเรานะครับไม่ได้โชว์ในเว็บไซต์นะครับเราจะต้องนะครับทำการคำนวณนะครับแล้วก็ยื่นภาษีเองนะ ไม่ได้แปลว่าไม่มีรายได้ขึ้น ไม่ต้องยื่นภาษีนะ เพราะการที่เขาไม่โชว์รายได้นะครับไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีข้อมูลนะครับดังนั้นระวังตรงนี้กันด้วยนะ ส่วนใครงงตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะ